ไอ้หมัดหมอลำ โคบาลลูกเจ้าแม่ไทรทอง เขามีชื่อจริงว่าบรรลุอันวิเศษ ยอดนักชกจากแดนบุรีรัมย์ ชื่อที่แฟนมวยไทยรุ่นเก่าต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี เขาคืออดีตแชมป์ลุมพินีสองเส้น และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่มีหมัดอันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวยไทย แต่ไม่ใช่แค่หมัดหนักเท่านั้น อาวุธทุกส่วนของเขาไม่ว่าจะเป็นการเตะ ศอกหรือเข่า ล้วนหนักหน่วง และน่ากลัวไม่แพ้กัน ตลอดเส้นทางการชก โคบาลขึ้นเวทีถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ไฟท์ ชนะ สองร้อยห้าสิบ ไฟท์ และเป็นการชนะน็อกได้มากถึง เก้าสิบ ครั้ง นี่คือสถิติที่การันตีความโหด และพลังของเขาได้อย่างชัดเจน โคบาลยังเป็นนักมวยไทยที่ช่วยเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยสู่สายตาชาวโลก โดยการขึ้นชกในหลายประเทศ และสร้างชื่อเสียงให้คนทั่วโลกได้รู้จักหมัดไทยของแท้ และในคลิปนี้ ผมจึงได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อยอดมวยไทย ไอ้หมัดหมอลำ โคบาลลูกเจ้าแม่ไทรทอง มาแปลให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยกับความคิดเห็นแรก โดยเขาได้บอกไว้ว่า ใครที่เป็นแฟนมวยไทยที่ชอบดูเทคนิคจริงๆ ต้องชอบโคบาลอย่างแน่นอน เขาเก่งที่สุดในเรื่องการยกการ์ดสูง แล้วสวนกลับด้วยฮุกซ้ายหรือขวา โดยเฉพาะเวลาที่คู่ต่อสู้เตะมา บวกกับพลังหมัด โหดมากสำหรับรุ่นน้ำหนักของเขา นี่แหละตำนานของจริง ที่ตอนนี้ไปสอนอยู่ที่นิวยอร์กแล้ว ขอไม่เห็นต่อไปครับ โคบาลนี้สุดยอดเลย ไม่กลัวที่จะรับหมัดดีๆสักชุด แล้วสวนกลับไปด้วยอะไรที่หนักกว่ามาก เขาทนหมัดได้เหลือเชื่อจริงๆ สมกับเป็นตำนาน ท่านต่อไปครับ เขาคือหนึ่งในนักมวยไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคทองของมวยไทย แค่นี้ก็บอกได้ทุกอย่างแล้ว ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า ท่วงท่าการเคลื่อนไหวของโคบาล รวมกับจุดศูนย์ถ่วงต่ำของเขา ทำให้หมัดที่ออกไปเหมือนหมัดกระสุนเลย ผมเห็นต่อไปครับ การเจอกันทั้งสี่ครั้งระหว่างโคบาลกับรามอนเดกเกอร์ส มีผลดังนี้ หนึ่ง ที่ฝรั่งเศส โคบาลแพ้คะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ สอง ที่สมุทรปราการ โคบาลชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ สาม ที่กรุงเทพ โคบาลแพ้ ถูกน็อกด้วยหมัด สี่ ที่ปารีส โคบาลชนะ น็อกด้วยหมัดฮุกซ้าย จริงๆแล้วถือว่าสูสีกันมาก แต่บางคนกลับมองแค่ภาพที่โคบาลเคยถูกเดกเกอร์น็อกเท่านั้น ท่านต่อไปครับ ทั้งหมัดทั้งเตะเหมือนเครื่องจักรเลย เขาน่ามหัศจรรย์จริงๆ ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า ทุกครั้งที่คู่ต่อสู้ปล่อยหมัดตรง โคบาลจะสวนกลับด้วยหมัดตรงของตัวเองตลอด ทั้งที่การทำแบบนี้ในท่ายืนเปิด มันยากมากๆ ต้องยอมใจจริงๆ ขอให้เห็นต่อไปครับ โคบาล อสูรในสังเวียน ตำนานตัวจริง ขอคารวะจากชิลี ท่านต่อไปครับ อาวุธประจำตัวของโคบาล คือฮุกขวานำ ตามด้วยเตะตัดซ้าย สุดยอดของความโหด เพราะแรงหมัดฮุกขวาของเขาสามารถผลักคู่ต่อสู้ให้ออกไปจนเปิดช่องให้เตะซ้ายเข้าเต็มๆ แม้ฝ่ายตรงข้ามจะบล็อกไว้ ก็ยังเสียจังหวะอยู่ดี ถ้าไม่บล็อกก็มีสิทธิ์นอนกองกับพื้นเวทีเลยทีเดียว รามอนเดกเกอร์ส กับโคบาลนี่ชกกันแบบสงครามแบบเต็มรูปแบบจริงๆ มหัศจรรย์สุดๆ ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า พวก commentator ตะวันตกชอบพูดกันว่า นักมวยไทยไม่มีพลังหมัด หรือ skill มวยสากล สงสัยพวกเขาไม่เคยเห็นโคบาลชกแน่ๆ ขอไม่เห็นต่อไปครับ โคบาลคือไมค์ไทสันแห่งวงการมวยไทยในยุคนั้นเลย ท่านต่อไปครับ แม้ว่าท่ารำก่อนชกของเขาจะดูพลิ้วไหวเหมือนผู้หญิง แต่พอระฆังดังขึ้น เวทีเหมือนกลายเป็นเขตสังหารทันที โคบาลอาจเรียกได้ว่าเป็นนักมวยไทยที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ทั้งแกร่ง รับหมัดหนักๆได้ แถมสวนกลับได้แม่นยำแทบไม่พลาด ยังจับเตะคู่ต่อสู้ได้เกือบทุกครั้ง ส่วนไฟท์กับรามอนเดกเกอร์ส นี่คือสงครามของจริง ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า ที่น่าสนใจคือโคบาลแทบไม่ค่อยได้ใช้ศอกหรือเข่า อาวุธหลักของเขาคือหมัดหนักๆ และลูกเตะที่ทรงพลังต่างหาก ความเห็นต่อไปครับ โคบาลนี่คือสัตว์ร้ายชัดๆ ไม่สนแม้แต่การป้องกันคาง เหมือนหมีในร่างนักมวยเลย ทั้งหมัด ทั้งเตะ มวยบู๊ครบเครื่อง สุดยอดจริงๆ ท่านต่อไปครับ คุณจะรู้ตัวเองว่าไม่ธรรมดาแค่ไหน เมื่อสามารถพูดได้เต็มปากว่าเคยอัดรามอนเดกเกอร์จนแพ้มาแล้ว ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า เวลาที่โคบาลน็อกคู่ต่อสู้ มันไม่ใช่แค่ขาอ่อนทรุดลงพื้นธรรมดา แต่คือสมองดับวูบ ร่างกายทรุดตรงลงไปเลย ท่านต่อไปก็ได้เข้ามาตั้งคำถามไว้นะครับว่า ระหว่างโคบาล สมรัก สามารถ ใครกันแน่ที่มีหมัดที่โหดที่สุดในมวยไทย และก็ได้มีคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับว่า นักมวยไทยทั้งสามคนมีสไตล์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงเปรียบเทียบกันได้ยาก แต่ฉันชอบทุกคนนะ โดยเฉพาะสามารถพยัคฆ์อรุณ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับความคิดเห็นที่มีต่อไอ้หมัดหมอลำโคบาลลูกเจ้าแม่ไทรทอง หลังจากเขาแขวนนวมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขาได้เดินเส้นทางใหม่ในฐานะครูฝึกนำประสบการณ์จากเวทีถ่ายทอดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อส่งต่อศิลปะการต่อสู้ที่เขารักให้ก้องกังวานต่อไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อยอดนักมวยไทยผู้นี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่อดรนทนฟังกันมาจนจบคลิป หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอใช้ได้แล้วล่ะก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ